คงจะรวมเลยนะต่อไปก็
สวัสดีครับผม วันนี้มา
បាន เริ่มพิธีการแล้วก็ว่าไป
ถ่ายทำวันชักดารวัดสมบูรณ์ครับผม
ลำดับ បាន និយាយ เรียงลำดับต่อទៅ
ครับ
បាទក៏មានทาง
ทำบุญให้บรรพบุรุษของเราครับผมที่ล่วงลับไปแล้ว
ท่านพระอาจารย์ชำนาญ ก็ได้ ปรารภเกี่ยวกับ
คนแน่นศาลาครับผม
การร่วมบุญ ชักดาอะไรเนี่ยបាទมีการแสดงความกตัญญูรู้คุณ กตัญญูกตเวทีที่กึดสำนึกดอล ก็สำหรับ แม่ข้างนอกอย่างนาเนาะบาน ทางหน่วยก็ เป็นน้องบาน เอาก็ คงจะพร้อมเนาะบานเวลาก็ตามที่ สุดสรยึงหรือบันทางวัดกำหนดอยู่ที่ประมาณ 7 นาฬิกากับอีก30 นาทีประมาณนั้นบัน ก็สำหรับทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับตีนบาททูบตีนนี่ ระมัดระวังด้วยบาทระมัดระวังการจุดระวัง หม้อพองบาทกำไมกำลองเตากำลองมัวก็เป็นสิ่งที่มันเจียบาทการอ้อยก็ อ้อยชงายหม้อเจงหม้อหลอกเจงติ๊กบาทสายสิญจน์ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจียบาทเราก็ อย่าประมาทเจียบาทฉะนั้นการจุดเทียนและตลอดถึงในการจุดกระดาน ก็คงจะระมัดระวังกันเองเพราะว่า เหตุเกิดที่เราไม่คาดฝันนั้น ในยุคสมัยนี้นี่เกิดเงยที่สุดบาทแต่ อย่าประมาทโดยเด็ดขาดฉะนั้นก็ คงจะมีความพร้อมให้บัตร ก็คงจะเข้าสู่วิธีการลำดับต่อไปใช่ไหม
ทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทา มิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ
สาธุ
สีเลนะ โภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมาสีลัง วิโสธะเย
อิมา ปัญจสิกขาปทานสมาธิยามิ ทุติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ตติยัมปิอิมานิปัญจ
สิกขาปทานิสมาธิยา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง
อิมัง
สุปะ
สุปะ
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โอทะนัง
โอทะนัง
อุทะกัง
อุทะกัง
วะรัง
วะรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ จตุพยัญชนะ
สัทธาธานิยะ
สัทธาธานิยะ
โภชนียา
โภชนียา
สัพพลาพลา
สัพพลาพลา
สัพพุทธัสสะ
สัพพุทธัสสะ
สะนรเก
สะนรเก
สะปรวา
สะปรวาท
ทัจจคานิ
ทัจจคานิ
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ธัมมัสสะ
ธัมมัสสะ
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
อะมุทัสสะ
อะมุทัสสะ
สะอุทิสสะ
สะอุทิสสะ
สะกัมพูลัสสะ
สะกัมพูลัสสะ
ยาเทมะ
ยาเทมะ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā na bhāvanāya pahātabbā dhammā, dassanena pahātabbahetukā
Bhāvanāya
pahātabbahetukā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, ācayagāmino dhammā, Pacayagāmino
ธรรมา เนวา
Pacayagāmino nāpacayagāmino dhammā
เสฏฐาธัมมา อเสฏฐาธัมมา เนวเสฏฐา
Nāseṭṭhā dhammā parittā dhammā mahaggatā dhammā appamāṇā dhammā parittārammaṇā dhammā mahaggatārammaṇā appamāṇārammaṇā dhammā. Namo buddho. นั่งที่ก่อน หลังจากที่ม้วนสายสิญจน์ แล้วก็ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
สุด
สุดเลยใจละ นั่งตัวตรงๆ ก็ ติดตามกันไปเลย ថ្ងៃនេះក៏ថ្ងៃ 8 កើត ក៏បានចូលរួមដូនតាទៅផ្លូវមកដល់ បាន 8 ថ្ងៃ ញាតិញោមសាធុជនគ្រប់គ្នា ក៏បានแสดงចេញមកនូវความกตัญญู ដឹងគុណ ដឹងគុណម៉ែឪ តាយាយ ដូនតា និងបងប្អូន ចៅកម្មนายเวรที่ล่วงลับดับชีวิตទៅ ធ្វើដឹងគុណហើយក៏ ខ្ញុំក៏ធ្វើបាយសៀងបាយដារ ក៏ជីណាក៏គួចក៏តងក៏អីក៏แล้วแต่ที่លំបាក ឲ្យកូនឲ្យដូនតា បានចិត្តដៃដកទៅ ដកទៅ
มัน ชอบเลย
ក៏សូមប៉ាប៉ាครอบครัวផង เออ ไปแล้ว ថ្ងៃสุดท้าย
เดาบัวก็
ថ្ងៃ
ใน
สุดท้าย
กันยา กันยา เงา
មុនពីដល់ថ្ងៃ
เอาไป ถึงดอง ถึงดำรวย
โอ้ យកមិនកើតទុនទេលោក ชอบไว้ตัว
เออ เคยหมายนะ
ตัวเรเจเนาะ
ไม่ลืมទេក៏គឺនៅនេះធម្ម
លើក្រមក៏បាន
នៅវត្តនិគម สายเอก
ក៏កាប់
สายเอก มันก็มีแต่สายเอก สายเอก
ទៅក៏ឲ្យដើម្បីព្រមជាងនោះលេខគេ
คือ
ហើយលេខ 28 228
ให้โยมเข้าใจทาง
ลอย
โยมบ้านนิคม โยมแม่ขาวคือ เวลาวัดเรามีงานปฏิบัติธรรมเนี่ย เขาเต็มที่เลย เวลางานปฏิบัติธรรมทุกปีนี่ จากวัดนิคมนี่ไม่ต่ำกว่า 10 ถึง 15 คน ทั้งลูกหลาน
ทั้งลูกหลาน
ญาติมิตร
ญาติมิตร
สนิทกัน
สนิทกัน
ทั้งคนเคยร่วมรัก
ทั้งคนเคยร่วมรัก
สมัครใคร่
สมัครใคร่
มีส่วนได้
มีส่วนได้
ในกุศล
ในกุศล
ผลของฉัน
ผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรม
ทั้งเจ้ากรรม
นายเวร
นายเวร
และเทวัญ
และเทวัญ
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
จงได้รับ
จงได้รับ
กุศล
กุศล
ผลนี้เทอญ
ผลนี้เทอญ
ยะถา